มาดูท่ายาก นู่น เอ้ย ดูหน่อย มองหน่อย นู่น ไปแล้ว <laughs> ก็ดูนิดเดียวจะหนีไปทำไมล่ะ เอ้ย ถ่ายรูปหน่อยก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปไปอวดพี่ๆเขาหน่อย โอ๊ย ตกใจหมดเลย ถ่ายคลิปไปดูหน่อย เก็บไว้ดู ดูแทะไปทั่ว อืม หาที่แอบจนได้ แอบยังไงก็จะถ่าย แอบไปเถอะ ถ่ายไปเรื่อยๆนี่แหละ มีใครดูไหมคะ ไม่มีก็จะถ่าย นี่หันหลังอีก โอ้ ให้ความร่วมมือหน่อยค่ะ ถ่ายนิดเดียวเอง เธอเนาะเธอ แทะ อ่าน เห็นไหม แทะแล้วก็ทิ้ง น่ะ เต็มพื้นนะคะเนี่ย แทะ อ้าว โผล่หน้าโผล่หลัง โผล่ซะตกใจเลยนะ มีตังนะ มาแต่ละทีเนี่ยงงเลยนะ หาหัวหาหางไม่เจอเลยนะบางทีเนี่ย เอาซะตกใจ อ่ะ นิ่ง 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 บ่นนิดเดียวทำเป็นนิ่ง <laughs>